สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาแล้วเด้อค่ะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะคุณผู้ชม มาแล้วค่ะ งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขรู้สึกว่าจะตรงกันไปหมดกับทุกๆเซียนเลยค่ะ จะเข่าบอค่ะงวดนี้เนาะค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่เข้ามาตลอดค่ะคุณผู้ชม เลขชุดนี้เจ๊แดงให้มาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนากา ขอขอบพระคุณเจ๊แดงหลายๆค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางดีๆแม่นๆมาให้ลงในช่องจินตนานำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะให้ได้แฟน ช่องของจินตนาได้เบิ่งนำเนาะค่ะ ได้เห็นตัวเลขที่แม่นๆนำเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ <coughs> ขอขอบพระคุณเจ๊แดงหลายๆค่ะ ที่เพิ่นให้ แนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ที่เพิ่นให้มา ที่เพิ่นให้จินตนามาทุกงวดเนาะค่ะสามงวดแล้วที่จินตนาเฮ็ด อ่าช่อง YouTube มาเนาะค่ะเนาะอ่าแนวทางเลข มาฝากพี่ฝากน้อง อ่า ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยค่ะเพิ่นให้มา ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะเข้าทุกงวดเลยค่ะคุณผู้ชมงวดนี้คุณผู้ชมอย่าพลาดติดตามเด้อค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางดีๆแบบเนี้ย หายากอยู่เด้เนาะค่ะเนาะแล้วก็น้อยชุดด้วยแล้วก็ให้เบิ่งเอาเองค่ะคุณผู้ชมมีตัวเลขให้เห็นเห็นแล้วคุณผู้ชมจะจับคู่ถูกไหมกะพยายามจับใส่ให้ครบค่ะคุณผู้ชม ลงทุนน้อยแต่ได้เยอะค่ะก็คือตัวเลขมันหน่อยเนาะค่ะเฮาก็ลงทุนบ่หลายแล้วก็จะได้เห็นผลกำไรขึ้นมาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะคือจินตนาแนะนำก็คือให้ดูทุกตัวเพราะว่าสิเป็นตัวอยู่ในตารางหรือว่าตัวที่ หรือว่าตัวเลขที่อยู่ในช่องอ่าตารางสี่ตัวเพิ่นเอิ้นเลขสี่ทิศนะคะคุณผู้ชมค่ะจินตนากะเห็นอ่าเจ๊แดงเพิ่นแนะนำเนาะค่ะ ว่าไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนั่นก็คือให้ไปจับใส่กับเลขตัวที่สามตัวที่ให้มาเป็นตัวเด่นนะคะคุณผู้ชม ตัวเด่นที่เพิ่นให้มาที่ข้างบนที่จินตนาเขียนไว้เนาะค่ะอ่า แล้วก็ให้จับใส่กันเอา แล้วเลขสี่ทิศเนาะค่ะ มันกอดคอกันอยู่ในเลขสี่ทิศมาสองงวดค่ะคุณผู้ชม เจ็ดเก้ากับแปดเจ็ดนะคะ เจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดค่ะคุณผู้ชมมาน้ำกันเลยค่ะอ่าแล้วก็งวดนั่นก็คือเขาเก้าเจ็ดนะคะคุณผู้ชมเนาะ อืมมันก็สามงวดแล้วนะคะที่เลขตัวเลขเข้ามาตลอดเนาะค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สี่บ่รู้ว่างวดนี้จะเข้าบ่นะคะคุณผู้ชมกะบ่มีไผรู้คือกันว่าจะเข้าหรือจะหลุดค่ะก็ให้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชมคำว่าแนวทางก็คืออ่ามีตัวเลขให้เราเปรียบเทียบกับ อื่นๆเนาะค่ะ เปรียบเทียบกับตัวเลขที่อยู่ในใจเฮาแล้วก็แนวทางที่คนอื่นให้มาจั่งซี้เนาะค่ะก็ไปเบิ่งเปรียบเทียบกัน เรียกว่าแนวทางก็คือให้เบิ่งจั่งซี้แหมค่ะ มีไว้ให้เบิ่งค่ะคุณผู้ชม เบิ่งแล้วก็พิจารณาไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะบ่ว่าสิเป็นเซียนใดเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็มีเข้ามีหลุดคือกันนะคะ แม่นที่เข้ามาตลอดก็มีหลุดคือกันก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชม ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งไว้ค่ะคุณผู้ชมเด้อเพราะว่าวันที่หนึ่งเมษายน จะได้มีเที่ยวเงินเที่ยวสงกรานต์กันเนาะค่ะเนาะถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวก็สิเป็นโชคของเฮาอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่ามีแนวทางให้เบิ่งแล้วอ่าไปประกอบกับเลขเจ้าของฝันเอ้ยหยังเอ้ยล่ะก็แล้วแต่คุณผู้ชมหม้องหั้นค่ะก็คือมีตัวเลขให้เห็นเห็นว่าเฮาเพิ่นให้มาตัวนี้ล่ะมันจะเข้ากับเลขเฮาบ่จั่งซี้นะคะก็เลขที่เฮามักเฮาชอบเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็ไปเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็วิเคราะห์นำกันตัวเลขเนาะค่ะอ่าผู้ดวงดีก็ขึ้นนำดวงอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชม ผู้ดวงดีเพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็ว่าโอ้ยเลขมันสิมาตัวนี้ล่ะมีความคิดว่ามันสิมาซื่อๆจั่งซี้ก็ถูกโลดค่ะคุณผู้ชมผู้จั่งซั้นเพิ่นก็บ่ยากเนาะค่ะเนาะก็อาศัยผู้จั่งซั้นล่ะค่ะคุณผู้ชมก็เลขมันสิคิ้วสิแม่นบ่เนาะค่ะก็ต้องเบิ่งนำผู้จั่งซั้นล่ะถ้าผู้ดวงบ่ดีนี่คิดไปทางใดก็เห็นเลขอยู่ปานใดก็บ่ซื้อจั่งซี้เนาะค่ะคุณผู้ชม มันก็สิเป็นไปประมาณนั้นก็เลยบ่ถูกมีแต่เสียเงิน เงินทุนมีน้อยๆไว้ถ้ากินถ้าใช้ก็เลยเบิดไปนำกันเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็วิจารณญาจารณญาณก็คือมีประโยชน์อยู่เนาะค่ะเนาะใช้ได้อยู่ก็วิเคราะห์ไปนำกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะตัวเลขแนวทางวันที่หนึ่งเมษายนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะ เจ๊แดงไหมาเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่างวดนี้วันที่หนึ่งเมษายนนี้เพิ่นไหมาสองเก้าหกค่ะ คือสามตัวนี่แหละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ให้เอาเลขในตารางอะค่ะคุณผู้ชมอ่าไปจับใส่เอาค่ะ ว่ามันจะมาตัวใดค่ะ วิเคราะห์เอาเด้อค่ะคุณผู้ชมขั้นว่าสองเก้าเก้าสองนี่ดังมากค่ะ คุณผู้ชมเก้าหกก็ดังค่ะสองสองแปดก็ดังเนาะค่ะคุณผู้ชมสองสี่สองห้าสองเจ็ดเป็นเลขดังหมดเลยค่ะ เป็นเลขที่แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมามีสองกันทั้งนั้นเลยค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้บ่คืองวดเมื่อกี้เนาะงวดเมื่อกี้นี่อ่าน้อยมากค่ะที่สิมีสองสองก็เป็นสองเจ็ดเจ็ดสองสิไหมคะคุณผู้ชมงวดนี้เจ็ดสองมันสิมาคือเก่าบ่ค่ะ คุณผู้ชมว่า อ่า สองเก้า จังเลขในอันเนี่ยค่ะ จังเลขในตาราง สี่ทิศเนี่ยค่ะ สี่ทิศ ก็เป็นสองสี่สองสี่ก็งามอยู่ค่ะคุณผู้ชมเนาะ สองสี่ก็บ่ออกมาโดนแล้วเด้ค่ะ สองสี่สี่สองแล้วก็ หรือว่าสองอยู่หลักสิบหรือว่าอยู่หลักหน่วยค่ะ คุณผู้ชมก็จับใส่เอาเด้อค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วเขามาอยู่นี่แหละค่ะเจ็ดแปดงวดก่อนก็ อ่าเจ็ดเก้าก็เขาอยู่นี่แหละค่ะ เขาตัวกลับกันค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วอ่ะเจ็ดแปดเขาตรงๆ งวดเจ็ดเก้าเอ่อกลับกันค่ะก็อยู่ในนี่ค่ะ งวดสี่สามหันงวดสี่สามบ่อยู่ค่ะ คุณผู้ชมสี่สามอยู่ในล็อกนี้ค่ะ อยู่ในล็อกตารางนี่ค่ะ ให้สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชม งวดที่เพิ่นผ่านๆมาเดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งของงวดที่ผ่านมานำอยู่ค่ะ เพราะว่าสามงวดที่ผ่านมาเข้าทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็เลยบอกคุณผู้ชมไว้ว่ามือต่องวดเนาะค่ะ ที่เลขหลังเลขออกแล้วว่ารอเบิ่งเลขชุดนี้เด้อค่ะ เพราะว่ามันเข้าแล้วก็ใส่ทุนหน่อยค่ะ คุณผู้ชม ใช้ทุนน้อยมากค่ะลอตเตอรี่จัก เอาอย่างหลายก็สี่ใบค่ะ คุณผู้ชมอยู่ในนี่ อยู่ในเลขชุดนี้นะสี่ใบค่ะ จังสองสี่ สองเจ็ดสองเก้า เออสามใบเองค่ะ คุณผู้ชมเอาสองเป็นหลัก หรือจะกลับกันก็สิประมาณเจ็ดแปดใบเออแต่มันก็ได้ลุ้นหลายรางวัลไหมคะคุณผู้ชมเนาะ ก็ได้ลุ้นเลข ท้ายรางวัลเลขท้ายรางวัลเลขท้ายสองตัวแล้วก็สามตัวอีกพร้อมไหมคะเนาะ กันก็มีได้ลุ้นอยู่นั่นนะก็น่าสนใจอยู่เด้ค่ะเนาะ เอาค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือของงวดวันที่หนึ่งเมษาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขอยู่ในนี้คุณผู้ชมจับใส่เอาค่ะงวดที่เก้าเจ็ดนั่นมันเข้าอยู่ในนี้แล้วก็เข้าตัวที่เก้ากับเจ็ดโยงไปหากันเนาะค่ะจังซี่นะคะ อันนี้จะเป็นเก้าหกบ่เก้าห้าบ่อ่า หกห้าบ่สองห้าบ่สิเนาะค่ะ ก็จับใส่กันเอาค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มาเบิ่งอยู่ในหลักนี้นำเนาะค่ะเลขสี่ทิศที่เพิ่นให้มา จินตนาก็อยากให้เบิ่งแค่ตัวเลข อาจจินตนาอาจจะอธิบายให้บ่เข้าใจเนาะค่ะคุณผู้ชมก็เบิ่งเอาว่าเลขอยู่ในนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะเพิ่นให้มาเนี่ยก็คือมันมีอยู่ในนี้หมดเลยเดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวอย่างค่ะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาเว้าเร็วไปบ่ค่ะรู้สึกว่าเว้ามั่นเกินไปแล้วเนาะ อันนี้ค่ะคุณผู้ชมงวดงวดที่จิตตมันจินตนาได้มาแรกๆเนาะค่ะโอ้เจ็บปากเว้าบ่ถนัดค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะสามเก้าห้านะ สาม เก้าห้า อ่าอยู่ในนี่หมดเลยค่ะแล้วก็ อ่าสี่สามเนาะค่ะคุณผู้ชมเลขล่างมันออกเนาะค่ะก็อยู่ในนี่เลยแต่เลขสี่ทิศเพิ่นให้มา อ่า สี่ทิศบ่มีเพิ่นให้มาสามสองตัวนี่ค่ะงวดนั้นค่ะแล้วพองวดต่อมาอีกค่ะงวดต่อมาก็คือวันที่หนึ่งอันนี้มันสิบหกกุมภาพันธ์เนาะค่ะเนาะสิบหกกุมภาแล้วก็หนึ่งมีนาค่ะนี่เห็นบ่ค่ะเก้าเจ็ดเนี่ยค่ะจับโยงไปใส่กันไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกก็คือจะสามตัวมาตัวหนึ่งน่ะแม่ค่ะดีบ่ดีมันก็จะกอดข้อกันก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะยังงวดนี้นะไม่หนึ่งเมษาเนี่ยมันจะกอดข้อกันบ่เพราะอันนี้ก็เข้าที่เก้าเจ็ดกับเลขสี่ทิศค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็จับไปใส่กันก็เข้านะคะอันนี้เนาะแล้วก็วันที่สิบหกที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมสิบหกมีนาคมค่ะผ่านมากอะเนี่ยค่ะตัวเลขอะก็แปดเจ็ดกับกอดข้อกันเห็นบ่คะแปดเจ็ดตรงนี้นะมาเจ็ดแปดตรงนี้อีกค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีแปดตรงนี้ก็ยังเข้าอีกก็คือเขารั่วๆเลยค่ะแต่เข้าล่างค่ะคุณผู้ชมแต่มีมีงวดแรกที่จินตนาได้มากก็คือเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยก็มีงวดสามเก้าห้าเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะอ่าแล้วก็งวดที่แล้วเขาเจ็ดแปดแปดเจ็ดกอดกันค่ะเนาะแล้วก็งวดหนึ่งเมษาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเอาให้เปรียบเทียบค่ะให้เปรียบเทียบดูวางคู่กันเลยค่ะคุณผู้ชมไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกค่ะเอากล่องก็ได้คือภาษามาขี้กันยับอีกจักหน่อยค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆอ่ะเนี่ยค่ะโอเคแล้วค่ะอันนี้ของวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมที่มันเข่าค่ะให้จับใส่กันค่ะคุณผู้ชมจับตัวนี้ไปใส่อย่างนี้ค่ะมันก็เข่าทั้งเบิดเลยค่ะอ่าส่วนตัวล่างทั้งล่างนี่เพิ่นเพิ่นจับคู่ให้ค่ะคุณผู้ชมตัวที่มันเป็นไปได้ก็จับใส่กันเอาค่ะทั้งหมดเลยจับใส่กันมันจะมาเก้าสองไหมเก้าสองดังแห้งค่ะคุณผู้ชมสองแปดกระดังแห้งค่ะสองแปดตอนนี้ลอตเตอรี่จะยั่งบ่ค่ะคุณผู้ชมเห็นยางมาขายอยู่ก็บ่ได้เอิดใส่ค่ะเจ็ดสองจังสิค่ะของงวดที่แล้วดังมากค่ะคุณผู้ชมขนาดจินตนาฝันยังผาดเลยเออแต่ก็มีอีกอันนึงเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาจะหลังจากคลิปนี้ไปแล้วก็จะลงของอ่าเลขสายลับเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะที่งวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะเลขเลขกำลังวันค่ะคุณผู้ชมมาเป็นสายลับเอาเลขกำลังวันก่อนเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมจะได้ไปเปรียบเทียบกันค่ะเอาค่ะแนวทางรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชมขอให้คุณผู้ชมจงหมั่นๆเด้อค่ะกดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จินตนานำนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ